วันยั่วตระการตาปฐวี ผู้หญิงที่สวยเป็นอันดับต้นๆของเอเชียฉันจะต้องมา ตายแห้งกรังในป่านี้จริงๆหรอ ฉันไม่เอานะ
ยิหวา
ฮะ
อย่าขยับนะ
ทำไม
มีอะไรอยู่บนหัวไม่รู้อ่ะ
อะไรอยู่บนหัว อะไรอยู่บนหัว
นี่นะ
อ๋อ
อี
อะไรอะไร
บุ้ง
บุ้งเหรอ มีบุ้งอยู่บนหัวฉันเหรอนี่เออ นายเอามือมือหยิบออกไปให้ทีดิ อืม
จะดีเหรอ
หยิบออกไปสิ
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเราคันแย่เลยอ่ะ
จะรอให้มันเดินไปทั่วหัวฉันไหมให้มันแผ่ความพันไปทั่วร่างฉันไหมหยิบออกไปให้หน่อยเร็วๆ
โอเคโอเคนึกออกแล้ว อยู่นิ่งนะ
อืม ออกไหม ออกไหม
ยังอ่ะ ไงดีอ่ะ
เป่าแรงๆได้ไหมอ่ะ เร็วๆ
โอเคอยู่นิ่งนะ
อืม
ออกแล้ว